OHO ลูกทุ่ง
สนับสนุนโดย Isuzu สนับสนุนโดยบริษัท DM Record จำกัด รับจัดงานการแสดงคอนเสิร์ตทุกรูปแบบทั่วประเทศไทย ศิลปิน เวที พิธีกร แสงสีเสียงเต็มรูปแบบ การแสดงทั้งอลังการหรือแบบย่อมเยา เรามีให้ทุกความต้องการของคุณในราคามิตรภาพ เพราะงานของคุณคือความรับผิดชอบของเรา สนใจติดต่อ 089 777 3913 DM Record
ค่ะกลับมาแล้วนะคะ ก็คือวันนี้เรามาอยู่กับพี่ที่สามกอ
ไปไหนมา
ไม่ได้ไปไหนเลย
ไปไหนมาเมื่อกี้บอกกลับมาแล้ว
พี่อ่ะเขาคนดูอ่ะเขาไปเข้าห้องน้ำเขากลับมา
เอ อเป็นเรื่องของคนด
มานั่งดูเราต่อ
ไม่จริงูไม่จริงแม่พี่ส่ง SMS มาบอกนั่งอยู่กับที่
อ๋อ เอาเถอะ
เอาจริงเหรอคะ
ไม่จริงไม่จริงรายการเราไม่มี
เอา
SMS
เอาเหรอ ส่ง SMS เข้าเครื่อง
อ๋อ
โอ้
ก็คือสามกอนะฮะสามกอทำเพลงตอนนี้รับงานหลักหมื่นหรือหลักอะไรฮะสามคน
รับงานว่าขอให้ได้ร้องก็เอาแล้วฟรีส่วนใหญ่เป็น
นอนวัดก็ได้
ครับ
ขับรถไปเอง
ขอแค่ได้ร้อง
ขอให้ได้ร้องให้จ่ายตังก็ได้
เออ
นะฮะ
เอาเลย
ข้าวสักคนละกล่อง
ตั้งราคาไว้ประมาณ300,000 กว่า
อือหือ
ครับ
ตั้งราคากลับไม่รับงานอ่ะ
แต่แล้วก็ไม่มีคนจ้างด้วย
ไม่มี
มีคนจ้างด้วย
ไปขอเขา
เดี๋ยวเรามาถามประเด็นดราม่ากันหน่อยซีเรียส
อือหือ
ดีเจร้องเพลงมีคน่
ใช
ทำไมดีเจมาร้องเพลงเนี่ยคลื่นใหญ่นี้ก็ทำคลื่นร้องเพลง
มีคนพูดเยอะ
อืม
แล้วยังไงอ่ะทำไมดีเจมาร้องเพลงกันเองแล้วนักร้องทำไงอ่ะมีคนพูดไหม
ก็คนอื่นทำไม
ไม่เห็นมีใครพูดเลย
คนอื่นร้องได้ครับบางคนขับแท็กซี่ก็ร้องเพลงได้
พูดคนเดียว
ถูกขอทานยังร้องเพลงเลย
เออ
เออแล้วทำไมอาชีพดีเจ
เออ
บางคนทำธุรกิจส่วนตัวก็ร้องเพลงได้แล้วทำไมดี
ร้องเพลงไม่ได้
เออ
เจร้องเพลงทำไมถึง
ผิดอ่ะเออทำไมผิดอ่ะ
ทำไมมีปัญหาอะไรมีปัญหาอะไร
เดี๋ยวพี่ใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพิธีกรรายการนี้ยังร้องเพลงเลยเออ
โอ้เนี่ยโอ้พี่เอผมไม่อยากให้คุยเรื่องนี้แล้วขึ้นไงเห็นไหม
ความดันเดี๋ยวความดันขึ้น
เออความดันขึ้น
เบาหวานด้วย
พาส่งโรงพยาบาลโอ้
ขึ้นตายเดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวก็โอ้ยเดี๋ยว
มีไหมได้ยินไหมได้ยินไหมมีใครแบบกระแนะกระแหนไหม
ไม่มีไม่มีนะหรือเรา
ไม่มี
ก็เคย
หรือไม่ค่อย
ก็ไม่รู้ก็ไม่รู้
ได้ยินเคยได้ยินมาบ้างเหมือนกันแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็มีสิทธิ์เนาะ
เออหรือเขาพูดแล้วเราไม่ได้ยิน อืม
มีสิทธิ์
หรือเราจะบอกว่าไงเราไม่ทำธุรกิจใช่ไหมเราทำ
ก็ไม่ได้ห้าม
ไม่ได้ทำธุรกิจไม่ได้มีอะไร
ก็ทำนะ
ไม่พูดถึงว่าเพลงก็ทำมันน่าทำได้โหลดเลยก็ไม่คงไม่ใครโหลดหรอก
ไม่ได้
นี่
ก็คงอย่างนั้นพี่เอเฮ้ยเรากลับเถอะ
ดีเจร้องเพลง ดีเจร้องเพลงก็ไม่ใช่เรื่องใหม่เพราะว่าสมัยก่อนก็มีคนเคย
ครับ
เออของเรา
ทำอย่างเช่นพี่เอกธเนศวรากุลนุ
ตั้งแต่สมัยแบบ
อ่า
เคราะห์แกก็เป็นดีเจนะ
เอางี้
นี่
สุรพลสมบัติเจริญ
สุรพลสมบัติเจริญ
เออ
เออคน
ก็
เป็นดีเจด้วย
นั้นน่ะเปิดเพลงตัวเองในรายการทุกวันเลยไม่เห็นก็
อืม
เปิดเข้ารายการ
ด่าเลย
อืม
เท่านั้นแหละ
เออ
เออ
เพราะสมัยก่อนอย่างนี้แต่เพียงแต่ว่าเราไม่
ใช่ไหมครับ
เราก็ไม่ได้แบบไปเปิดเบียดคนอื่นเราก็ดู
อืม
ถูก
เราก็แบบรู้หีบรู้ตู้กันอยู่เวลา
ใช่
อืม
ทำงานเราก็
คือผมเนี่ยนะเวลาผมจะเปิดเพลงตัวเองเนี่ยคือเมื่อก่อนซีเรียสเหมือนกันว่ามีคนมาว่าเอ๊ะเป็นดีเจก็เปิดแต่เพลงตัวเองสิเปิดแต่เพลงตัวเอง ผมเคยไม่เปิดเพลงตัวเองอยู่พักหนึ่งแฟนเพลงถามแล้วคุณทำให้ฟังคนเดียว
เออ
เพราะแฟนคลับเขาก็รอฟังเราเพียงแต่ว่าสามกรเนี่ยเราเปิด
อืม
ใจผมทำไง
มันเป็นความแปลกใหม่
ครับ
ทำแปลกใหม่เราก็ไม่ได้มีโหลดไม่ได้มีขายไม่ได้มีงานไม่ได้อะไร
เออ เออ ผมก็เลยเอาอย่างนี้ผมเลยเอาอย่างนี้คนละครึ่งทางก็แล้วกันผมจะเปิดเพลงตัวเองเป็นเพลงสุดท้ายก่อนลารายการเพื่อที่ว่าใครที่มันไม่อยากฟังปิดไปเลย
อืม
แต่ใครที่อยากฟังต้องรอเพลงสุดท้าย
อืมโอ้โหถ้าคุยเรื่องนี้เดี๋ยวขึ้นนะถ้าเกิดนี่ก็
เอาใจกันคนละครึ่ง
นี่
ฉายาดีเจ hardcore กันนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
คือแรงมากเหมือนกันอะเวลาจัดรายการหรือว่ามีปัญหากระทบกระทั่งอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างคือคุณกบเปิดเลยใช่ไหมถ้าคุยมาไม่
ตรงประเด็นชัดเจน
คืออย่าว่าแรงเลยมันคุยกันตรงๆดีกว่า
เป็น
อืม
คุยกันตรงๆ
คนพูดชัดมากกว่าพวก
อืม
ว่าชัดเจน
เราสามคนไม่ได้แรงอะแต่ว่า
ไม่ต้องกลัวอะไรฮะแต่ว่าตัวสั่นหมดแล้ว
ตรง
ไม่เขากำลังขึ้นอยู่เพราะตอนนี้แบบ
ไม่เป็นไรความดันจะขึ้น
พอเวลาโมโหแล้วเลือด
ไม่
พี่ไก่พี่ไก่
จะทิ่มปอด
เราไม่
เดี๋ยวพุงแตก
ริมเลือดจะทิ่ม
เราไม่เคยว่าใครอยู่แล้ว
ครับ
โอ้โหครับ
สบายสบาย
พอเวลาเขาว่า
แบ๊ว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 
เวลา แบลได้แบลเนี่ยเขาชงแล้ว
ไม่เคยว่าใครเลยจริง
แบบใส่กล้องทีนึงแบบใส่กล้องทีนึงเออโอเค
เวลาเขาแบลเขาจะเปลี่ยนเป็นเสียงอื่นไง
ไม่หรอกเก๋ว่าคนเราจะไม่ค่อยคุ้นกับการพูดตรงๆกันต่อหน้ามากกว่าแล้วก็คิดว่าสิ่งที่
ครับ
อืม
เราเป็นนั้นเรียกว่าแรงแต่จริงๆมันเหมือนกับแบบเราพูดกันอะเราพูดความจริงพูดกันตรงๆแค่นั้น
อืม
พูดตรงจริงใจ
เอง แต่ว่าไอ้การที่แบบต่อหน้าพูดยิ้มกันหวานกันดีกันแล้วลับหลังไปพูดอีกแบบเก๋ว่านั้นแรงกว่านะ
อืม
อย่างนั้นแรงนะ
ใช่
อย่างเงี้ยไม่แรงหรอกถ้าเจออย่างเราเราบอก
อย่างนั้นแรง
คือ
เฮ้ยนุ่นเราเป็นคนจบอะ
ด้วยอาชีพ ดีเจเหมือนกันอย่างเงี้ยบางทีเมื่อคนมาโพสต์เป็นแฟนคลับใช่ไหมไอ้คนที่ไม่ใช่แฟนคลับมาบ่นมากระแนะกระแหนเราเอ้าแล้วเข้า มากระแนะกระแหนทำไมอ่ะเหมือนเขา
แต่ส่วนใหญ่โชคดีไม่ค่อยมีเก๋จะเป็นแบบว่าแฟนคลับจะค่อนข้างน่ารัก
อืม
เอาอย่างนี้นะฮะ
อืม
ใจดี
คือทุกวันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่สนเลย
ครับ
ผมไม่สนผมจะเอาใจเฉพาะ
เราสนคนที่รักเราอ่ะ
ผมจะเอาใจเฉพาะคนที่รักผมและผมรักเขาเท่านั้น
อืม นี่นะฮะ
อ่า
แค่นั้นครับคนที่มันจ้องกระแนะกระแหนเราคนที่มันหมั่นไส้เราเวลาทำอะไรออกมานู่นนี่นั่นพื้น
โฟกัสคนรัก
เขาไม่ได้
ฐานมันไม่ได้รักเราอยู่แล้ว
ถูก
ไปนั่ง
ทำดี
ใช่
เอาใจมันทำไม
ใช่
โอ้ถูก
เออ
ทำดีก็ด่าทำไม่ดีก็ด่าเพราะ
ถูกถูก
ถูกต้อง
ฉะนั้นเราก็ทำสิ่งที่เราอยากทำ
ผมบอกได้เลยว่าผมไม่สนผมไม่สนจริงๆแล้วพี่จะทำไมครับ
อย่าให้รู้ว่าอยู่ที่ไหนด้วย
ทำไมคะ
จะแบบขอโทษ หาที่ไหน
อันนี้ถามเผื่อไว้เฉยนะฮะเราคุยกันแบบสนุกสนานนะวันนี้เราไม่ได้ซีเรียสอะไรนะฮะ
ใจ
สนุกเหรอคะพี่
สนุกสนุกสนุกเดี๋ยวทำให้สนุกได้นะฮะ
<laughs> สนุก มันสนุกนะพี่เอนั่นแหละชอบทำให้มันซีเรียส
เฮ้ยมันต้องมีดราม่ารายการทีวีต้องมีดราม่าบ้าง
เออ
อ๋อเหรอโอเคเดี๋ยว
ถูกฮะ
มัน
มีใครมาเซอร์ไพรส์อุ้ยมาได้ยังไง
หลากหลายอารมณ์หลากหลาย
เออ
ไม่มีใช่
อารมณ์
ใช่
ไหมคะ
ถ้าเซอร์ไพรส์ต้องนัดไว้แหละ
โอเคเตรียมไว้
เดี๋ยวฝนมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยนัดไว้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่ะตอนนี้เพลงก็คือสามกอเป็นสามกอนี่มีเพลง
เพลงสามกอ
เพลงเดียว
ที่เราได้กันคือเพลง
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
คนนอกใจ
คนนอกใจ
คนนอกใจเพลงเก่าของไกล
คนนอกใจ
ครับ
พี่ไกรสอนเขียนเองด้วยเพลงนี้
นะ
เขียนเอง
อืม
แล้วก็มีของคุณกบก็คือเด็กอุทัย
เด็กอุทัยครับ
อ๋อไม่
แล้วพี่เก๋ล่ะคะพี่เก๋
มันจะแบ่งเป็นสองภาค
อ๋อไม่เกี่ยวกัน
เด็กอุทัยอัลบั้มเขาเลย
เดี๋ยวอะไรก็เป็นอัลบั้ม
อ๋อ
สามกอคือเพลงเดียว
เขา
คือถ้ารับงานเดี่ยวเข้าไปคนเดียวอย่างนี้เหรอ
คือคนนอกใจ ค่ะ
อืม
ใช่
เข้าไปด้วยนี่แหละ
อ๋อ
ก็ไปด้วยก็
ก็ต้องขับรถให้
ครับ
ก็ต้องไปด้วยกัน
ไปไหนแล้วเราไปเป็นทีมไง
ใช่
แล้วคุณไก่ก็เพลงกูเองตัวเองก็มีนี่
เรารักกัน
มี
ใช่
ก็
ใจง่ายชั่วคราว
รัดทูอะไรนะ
ใช่รัทูเรคคอร์ดใจง่าย
รัตทูเรคคอร์ด
รัดคอเล็กคอเล็กคออะไรรัดคอ
ชั่วคราว รัทู
รัดทูเรคคอร์ด
ลาทู
<coughs> นะฮะ
ลาติ้ว
ตลกเหรอต้องการให้ตลกหรือเปล่าเมื่อกี้
ไม่ทันไม่ทัน
พี่เก๋คะพี่เก๋แล้วเราจะได้ฟังพี่เก๋ร้องเดี่ยวไหมคะ
เออ
พี่เก๋
อยากฟังอ่ะ
จัดเลยเอา
โปรดอย่าถา
เออเนาะ
ม
เสียงแบบจริงๆเป็นคนพี่เก๋เป็นคนร้องเพลงไม่เก่งเป็นคนจริงๆไม่ได้แบบว่าถ่อมตัวเพื่อให้น้องอีฟบอกว่าพี่เก๋ร้องเพลงเก่งจังไม่ใช่นะเป็นคนร้องเพลงไม่เป็นร้องเพลงไม่เก่งร้องเพลงไม่ดีหรอกแต่ว่าเป็นคนที่อยากร้องเพลงเราตั้งใจมากแล้ว
ลูกกรุง อืม
อ่า
ช่วงหนึ่งที่หนูได้ฟังใน YouTube หลายๆเพลงที่ลงกันไว้เนี่ยเพราะว่า
ครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นน่ะเครียดมากเนื่องจากว่าน้ำท่วมแล้วไม่มีอะไรทำ แล้วหมายถึง
น้ำท่วมใหญ่กรุงเทพไง
น้ำท่วมกลับบ้านไม่ได้อะไรไม่ได้ระบายออกยังไงดีแล้วเรารู้สึกเฮ้ยเราอัดอั้นตันใจเราอยากร้องเพลงแล้วก็ไปอยู่สถิตอยู่ห้องพี่เอ๋บรรจงอ่ะไปนอนอยู่
อืม
อัดอันตันใจ
ตรงนั้นแล้วก็ ใช่ลงเสียงแล้วก็เลยร้องออกมาเพลงแรกคืออะไรรัก
อะไรล่ะ
เราก็เลยร้องไปก็เหมือน เทคไม่กี่เทคแล้วพี่เอ๋เป็นคนหาจุดให้เก๋ร้องเพลงเป็น
อืม
ร้องเพลงเป็นว่าแบบเฮ้ยหนูอยากร้องอะไรหนูร้องไปเลยร้องในแบบที่หนูอยากทำไม่ต้องพยายามไปเหมือนใครอะไรเงี้ยมันก็เลยได้เป็นสไตล์ออกมาเป็นแบบคือเราคิดแค่ว่าเราชอบเพลงลูกกรุงแล้ว
อืม
ค่ะ
เราไม่สามารถร้องดนตรีเดิมๆได้เพราะความสามารถเราไม่ถึงเสียงเราไม่ได้
ถูก
วิธีการร้องอะไรเงี้ยก็ขอเป็นลูกกรุงอะคูสติก
อ่
อืม
มันก็เลยออกมาใสๆสบายๆมันก็เลยเหมือนพอมันตรงกับร่องเรามันก็ใช่แต่ถามว่า
า สบายสบายใช่
คิดจะเอาดีทางร้องแล้วโอ้ยไม่แต่ร้องนะชอบร้องเพลงรักการร้องเพลงแต่เรารู้ความสามารถเราว่าเรายังไม่สามารถทำมาหากินกับอาชีพนี้ได้หรอกก็แบบไว้ให้แฟนๆเขาฟังอะไรดีๆแล้วกันแต่ว่าเนี่ยก็คือเป็นแบบนี้คือก็เลยจะ
อะไรที่ไม่ดีก็มาฟังเรา
ใช่ นู่นดีกว่า
ก็ต้องรอไประยะหนึ่งนะฮะอาจจะทำเองออกมา
ค่ะก็มันมีซิงเกิลที่อาจารย์วสุให้
ไม่แต่คืออยากฟังไงมีแฟนเพลงแบบต้องถามถึงอยู่แล้วแหละว่าเคยได้ยินพี่เก๋ร้องเพลงก็เลย
อืม
เคยลองไป 20กว่า
แบบอยากฟังเพลงที่เป็นเพลงของพี่
เออ
เพลง
เก๋
และอ๋อเพลงหมายถึงเพลงเขาเลยใช่ไหมฮะ
เพลงเลยอ่ะมีเพลง
ใช่
ก็มีนะอยู่เพลงหนึ่งที่
หนึ่งเป็นอัลบั้มรวมดีเจที่
ครับ
อ๋อ
95ทำไงคะว่า
ครับ
ราศีคนโสด
ภาษีคนโสดอาจารย์วสุเฮาหาร
เออ
อืม
ทำให้
อ
ครับ
อืม
อืม
ืม
เดี๋ยวเรากำลังจะมีซิงเกิลใหม่นะ
อ่า
อ่า
กำลังจะมี
ยังไงฮะยังไงฮะ
กำลังจะมี
เป็นแนวไหนยังไง
บอกได้ยัง
บอกได้
สามกอ
บอกได้เลยบอกได้เลย
บอกได้
อ๋ออีกปีกว่าก็จะออกรายการนี้ทัน
บอกได้เลย โอ้ตอนนั้นก็คงมีซิงเกิลเก่าแล้วมั้ง ก็คือว่าเราก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์
อาจารย์ดนตรี
เหม่งอาจารย์นักดนตรี
อาจารย์
อาจารย์เหม่งจิรวัฒน์ปานพุ่ม
เอ๊ะเห็นอยู่แวบๆแถวๆนี้นะ
แกไปเห็นเราร้องสด ที่งานงานหนึ่ง
ที่งานของโอเคลูกทุ่ง
นะฮะแถวแถวตอนนั้นที่จัดที่พัทยา
ที่ พัทยา
นะครับแกไปเห็นเราร้องสดแกไปเห็นภาพอย่างนั้นเราอยู่กันบนเวทีกัน3คนแกบอกว่าเฮ้ยภาพอย่างนี้แกไม่ได้เห็นมานานแล้วมันเป็นสิ่งที่ดูแล้วมันมีความสุข
อืม
อืม
แกก็เลยมอบเพลงมาให้เพลงหนึ่ง
อืม
แล้วก็จะทำให้ด้วย
ครับก็จะเป็นสามกออีกเพลงหนึ่ง
อืม
ก็อีกเพลง
จะเป็น
ตาม
หนึ่ง
อีกเพลงหนึ่ง
ก็
จริงๆอะผมพลาดตรงที่ว่าผมจะเปิดรายการด้วยการให้ทุกคนจัดรายการเหมือนพูดจัดรายการ
ผมไม่ต้องเราจัดกันมาเยอะแล้วครับ
อยากคนฟังว่าคนนี้กบธวัชชัย
ครับ
ตอนจัดรายการพูดยังไงฮะเข้าหัวรายการ
อ่า
สวัสดีครับนู่นนี่นั่นกบธวัชชัยมาแล้วครับ
นู่นนี่นั่นอย่างนี้เหรอ
มาแล้ว จบสุดท้ายตอนจบสุดท้ายก็ผมรักคุณสวัสดีครับ
นะฮะ นี่เขามี character ของเขาของเก๋
ไม่
ของเก๋ก็ นู่นนี่นั่นนี่นู่นนี่นี่
อะไรล่ะ
สามารถวังบุญสวัสดีค่ะให้กำลังใจกันไปโอ้โลมปฏิโลมตลอดรายการประมาณนี้เพราะว่า
อ๋อ
แฟนๆก็จะแบบต้องการกำลังใจประมาณนี้แต่เก๋ดีใจนะจัดรายการมา11
อืม
ปีเนี่ยมีรู้แบบว่าคนไม่ แย่ๆ
ขาดแคลนกำลังใจเยอะ
แล้วเขาแบบมีคนที่จะฆ่าตัวตายอ่ะ
อ่อนดอย
อืม
น่าจะเท่าที่ทราบด้วยตัวเองแล้วเขาบอกเนี่ยน่าจะเกือบ10 คนแล้วที่จะฆ่าตัวตายแล้วตัดสินใจว่าไม่ฆ่าตัวตาย
อืม
ครับและที่ตายไปนี่ตายไปแล้วนี่กี่คนครับ
หน้าใหม่ก็มี ไม่บอกเขาไม่บอกเรา
คือ
เรารู้ได้แบบเราให้กำลังใจเขา
คือฟัง รายการเก๋ก็จะไม่ตายเพราะบุญได้เจอไกรสอนตายเลย
ตายเลยงั้นให้จัดตอนเป็นช่วงแบบสายแบ๊วคาบัมได้ไหมอ่ะแบบจัดรายการแบบว่าวัยรุ่นอ่ะเขาเป็นสายแบ๊วคาบัมจัดรถแบบ
ตั้งชื่อมาใส่แววคาบัม
เออเรามีช่วงเพลง
ใส่แววใส่แวว
บัมคา
แดนไง
อืม
แดนแบบ
เออ
เหมือนเคยไปเที่ยว
บัมคา
คาบัมตอนแบบพวกงานวัดไหมคะรถบัมอ่ะ
เออ ตึ้งตึ้งตึ้ง
อ๋
น้องอีฟค่ะ
ตึ้ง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 
อ
ตึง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 ดีเจก็แฮ่อะไรเงี้ยนิดนึงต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 ึง
ตึ้งตึ้งตึ้ง เออ
ไฮสวัสดีอ่ะเจอกันอีกแล้วนะครับกับสายแบลข่าวบอมอ่ะสนุกปะล่ะสนุกปะล่ะ
ตึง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 
ตึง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 
คือเป็นคนสนุกแล้วคุณใจ
แล้วเราก็สนุกด้วยเราก็เต้นไปด้วย
สนุกคนเดียวหรือเปล่า
ครับ
ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่สนใจ
เลิศกันตรงนี้
เอาละจะฝากอะไรไหมครับท้ายรายการเชิญครับจะฝากอะไรไหมฮะ
พอดีคนนี้ก็เป็นคนชลบุรีเขาฝากข้าวหลามไปกระบอก
จะฝากอะไรไหม
ครับไม่ฝากแล้วฝากซื้อแล้วกันผ่านน้องมนก็ขอข้าวหลามกระบอกด้วยนะ
มีฝากซื้อด้วย
ฝากซื้อ
โอ้
ไม่ฝากเหรอ
เอาฝากครับ
ก็ฝากติดตามนะฮะผลงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคนนอกใจหรือว่าเด็กอุทัยก็ดีนะครับมีให้ได้ชมกันใน
ครับ อ่า ครับผม
YouTube นะฮะเข้าไป search ดู
แล้วก็เพลงใหม่เพลงใหม่มีชื่อเพลงมาหรือยังคะ
ฝืน
เพลงใหม่ชื่อเพลงฝืน
ฝืนเลยหยุด
ฝืนให้หยุดรักเธอ
นี้
แม้ว่าใจจะเรียกร้อง
โอ้โหคุณนี่เป็นสตริงแท้เลยนะครับร้อง
นี่
ใช่ครับผม
เออ
ฝืนนะไม่ฝืนนะไม่ใช่ฝืน
โยก
ฝืนฝืนฝืน
ไม่ฝืน
ฝื
ครับฝืนร้องกันอะ
น
อยากฝากเรื่องของแบบ อาจจะดราม่านิดนึงแล้วฝากเรื่องของมิตรภาพอะค่ะ
คุณจะดราม่าอีกแล้วเหรอครับ
คือเราสามคนจริงๆแบบเหมือนกับเป็นเพื่อนกันมาแล้วเราก็กังวลว่าเฮ้ยเพื่อนทำงานด้วยกันแล้วมันจะแบบกลัวมีปัญหาเพราะหลายคนแบบแตกกับเพื่อนเพราะว่า
ไม่มีทะเลาะกันไปเลย
เรื่องปัญหา อะไรอย่างนี้เราเชื่ออย่างหนึ่งว่าถ้าเรารักกันมากพอเราเป็นเพื่อนที่จริงใจต่อกันมากพอมัน เราจะทำอะไรด้วยกันก็ได้เก๋เชื่ออย่างนั้นนะคะก็อยากให้แบบเหมือนตอนนี้เทรนด์หนึ่งที่มาคือเทรนด์เพื่อนแท้นะเหมือนกับแบบเราคนเรามันอะไรไม่รู้อะที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตเดี๋ยวมันก็ผ่านไปอะเงินทองลาภยศสรรเสริญชื่อเสียงความดังมันผ่านมาผ่านไปแต่ว่าเราเชื่อว่ามิตรภาพมันจะยังคงอยู่เก๋แบบประมาณอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอยากให้มองเรื่องของมิตรภาพมากกว่าบางทีเหมือนกับมองอะไรบวกๆเข้าไว้เถอะให้มีความสุขเห็นคนสามคนนี้รวมตัวกันก็เอ็นดูมันเถอะ
ครับ ครับ
นอกจากได้ความสนุกสนานแล้วยังได้ข้อคิดดีๆของการเป็นมิตรภาพ
ครับ
ของการเป็นเพื่อนกันรักกันจริงก็แบบนี้เลยสามก่อ
นะฮะ และนี่คืออีก3คนในวงการลูกทุ่งนะที่เชื่อว่าคนลูกทุ่งรู้จักดีรวมถึงนักร้องหลายๆคนนะครับ3คนนี้คือ3คนคุณภาพของการเป็นนักจัดรายการวิทยุจริงๆนะครับคุณอีกครั้งกับคุณกบธวัชชัยกระชาบุญมาแล้วก็เก๋ผกามาศวังบุญขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่อีฟขอบคุณรายการขอคุณ
ขอบคุณค่ะ
นะครับสนุกมากครับมีความสุขถ้ายังไงสนใจนะฮะก็เข้ามาใน
แฟนๆนะคะ
Facebook ได้เดี๋ยวจะบอกว่าอยากดูอีกอยากดูอีกเราได้
แล้วถ้าก็บอกว่าลบเทปนี้ไปลบเทปนี้ไปทำไงคะ
เชิญ <laughs> เราก็ไม่ลบครับเราออกอากาศไปแล้วนะฮะขอบคุณนะครับมีโอกาสคงได้เชิญมาพูดคุยกันอีกนะครับแล้วก็ติดตาม
อ๋อโอเคได้
ค่ะ
งานของทั้ง3คนต่อไปนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับ
OHO ลูกทุ่ง